ช่วยโลกช่วยเรา
ความสุขหลากสไตล์ในที่เดียว พี ที ที Live Station
ถึงเวลาเพิ่มรอยยิ้มให้กับชุมชนอีกแล้วค่ะ และวันนี้รายการช่วยโลกช่วยเราพาคุณผู้ชมมาร่วมกิจกรรมดีๆ ในโครงการแยกแลกยิ้ม ครั้งนี้เรามากันที่หมู่บ้านเอื้ออาทรพัฒนาตำบลพลาอำเภอบ้านฉาง จังหวัดระยองค่ะ พร้อมทีมผู้ชนะแยกแลกยิ้มทีมออมสุชา กับไมค์พิรัชต์และทีมผู้บริหารปตทร่วมกันส่งมอบผลงาน และรายได้จากการขายขยะของทุกสถานีบริการน้ำมันปตท สร้างรอยยิ้มผ่านการสนับสนุนกิจกรรมสาธารณประโยชน์ต่างๆ ให้กับชุมชน ชาวเมืองระยองได้เป็นอย่างรูปธรรมค่ะ
ครับสำหรับกิจกรรมในวันนี้ก็เป็นโครงการแยกแลกยิ้มครั้งที่สี่นะฮะ ซึ่งเรานำทีมที่ถือว่าได้ที่หนึ่งนะฮะได้แต้มมากที่สุดนะครับนำโดย ไมค์กับออมนะครับมาทำกิจกรรมดีๆที่จังหวัดระยองนะฮะตำบลพลานะครับโดยการ สร้าง ศาลาประชาคมให้กับชุมชนนะครับอีกกิจกรรมหนึ่งก็คือการรณรงค์จิตสำนึกนะฮะในการแยกขยะนะครับในโลกออนไลน์นะฮะเล่นเกมนะฮะในการรณรงค์เรื่องการแยกขยะนะครับแข่งกันนะฮะใครได้แต้มก็ได้เงินไปตามส่วนนะครับวันนี้นะฮะทีมที่ได้ที่หนึ่งนะครับก็ มาทำที่กิจกรรมที่ระยองนะครับกิจกรรมดีๆเหล่านี้นะฮะก็เป็นส่วนหนึ่งนะฮะในการที่ปตท.มีปรัชญาในการทำธุรกิจนะครับที่ว่าจะต้อง ควบคู่ไปการดูแลในเรื่องของชุมชน สังคมแล้วก็สิ่งแวดล้อมครับ
และนี่ก็คือพลังความดีของทุกคนที่มาร่วมกันสร้าง การมีส่วนร่วมในการช่วยกันดูแลชุมชน สังคมและสิ่งแวดล้อมของเรา ไปพร้อมๆกับการช่วยลดปริมาณขยะ ไม่ให้ล้นโลกของเราอย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียว ช่วยโลกช่วยเราขอสนับสนุนค่ะสำหรับวันนี้รายการช่วยโลกช่วยเรายังคงพาคุณผู้ชมอยู่กับกิจกรรมส่งมอบรอยยิ้มให้กับสังคมในชุมชน หมู่บ้านเอื้ออาทรพัฒนาตำบลพราอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองค่ะ ภายใต้โครงการแยกแลกยิ้มและทีมผู้บริหารปตท.ร่วมส่งมอบผลงานไม่ว่าจะเป็นการปรับปรุงศาลาประชาคม ตลาดปลาชุมชน สร้างห้องน้ำสาธารณะปรับปรุงเวที ปรับภูมิทัศน์สวนสาธารณะรวมถึงกิจกรรมการทาสีเวทีและเครื่องออกกำลังกาย รวมไปถึงการปลูกต้นไม้ปรับภูมิทัศน์ เพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับชุมชนในครั้งนี้อีกด้วยล่ะค่ะ
ครับก็วันนี้นะครับก็ขอขอบคุณทางปตทนะครับที่มาสนับสนุนโครงการดีๆกับให้กับชุมชนนะครับ โดยการนำโครงการ แยกแลกยิ้มนะครับ มาให้ทางชุมชนตำบลพลาอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองนะครับ ซึ่ง ชุมชนเราได้ผล ประโยชน์อย่างสูงสุดนะครับ เป็นเกี่ยวกับเรื่องสาธารณประโยชน์นะครับ เป็นศาลาประชาคม ใช้ประชุมชาวบ้านนะครับ แล้วก็เป็นลานกีฬาสำหรับออกกำลังกาย แล้วก็ พวกเต็นท์เคลื่อนที่อะไรต่างๆ นี้ก็สามารถนำไปใช้ในชุมชนได้ทุกครัวเรือนนะครับ ก็ขอขอบคุณทางปตทเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่นำโครงการดีๆมาสู่ชุมชนเรานะครับ อยากให้ทุกคนนะครับหันมาสนใจในสิ่งแวดล้อมนะครับ แล้วก็ช่วยโลกช่วยเรานะครับ ให้โลกเราน่าอยู่ขึ้นไปครับ
ต้องปรบมือให้เลยค่ะกับโครงการดีๆเช่นนี้ รายการช่วยโลกช่วยเราไม่พลาดแน่นอนค่ะ เราจะคอยเอาใจช่วยและคอยสนับสนุนกิจกรรมดีๆ เพื่อสาธารณประโยชน์ต่างๆ เช่นนี้ เพื่อเพิ่มรอยยิ้มให้กับชุมชน เยาวชน สังคม สิ่งแวดล้อมและประเทศของเรา มาช่วยโลกช่วยเราไปด้วยกันนะคะ และวันนี้รายการช่วยโลกช่วยเรายังคงพาคุณผู้ชมมาร่วมทำกิจกรรมดีๆ ในโครงการแยกแลกยิ้มกับปตท ที่หมู่บ้านเอื้ออาทรพัฒนา ตำบลพลา อำเภอบ้านฉาง จังหวัดระยองค่ะ พร้อมกับทีมแยกแลกยิ้มกลุ่มแฟนคลับออมไมค์มาร่วมมือร่วมใจกันลดปริมาณขยะ และช่วยกิจกรรมสาธารณประโยชน์ กิจกรรมด้านกีฬา กิจกรรมชุมชน เพื่อสังคมและสิ่งแวดล้อมที่ดี ให้มีความสุขทั่วกัน สนับสนุนโดยปตทสร้างรอยยิ้มให้ชุมชนค่ะ
ครับก็วันนี้ก็มาเอ่อทำกิจกรรมดีๆกับทางปตทนะครับกับกิจกรรมแยกแลกยิ้มนะครับผมที่จังหวัดระยองนะครับก็เอ่อวันนี้เรามาช่วยกันสร้างหลังคาให้กับชุมชนที่นี่เขานะครับผมนะฮะก็จะมีหลังคาตรงเวทีแล้วก็มีหลังคาตรงนู้นและอันนี้นะครับผมแล้วก็เราไม่ได้มีแค่นั้นเรามีห้องน้ำด้วยแล้วก็มีปลูกต้นไม้ด้วยนะครับผมนะครับเพราะว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะฮะปตทนะครับผมที่จัดกิจกรรมดีๆแยกแลกยิ้มอย่างนี้นะครับผมให้กับพวก เอ่อพวกเราได้มาร่วมกันแล้วก็ได้มีแฟนคลับได้มีเหล่าผู้คนต่างๆนานา ทั่ว ทั้งทุกที่นะครับผมมาร่วมกิจกรรมกันนะครับผมก็มาร่วมสร้างความดีกันแล้วก็ได้ทำประโยชน์ให้กับชุมชนด้วยนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณทางปตทด้วยนะครับ
และนี่ก็เป็นกิจกรรมรวมพลังความดี ที่เพิ่มรอยยิ้ม พร้อมกับส่งมอบความสุขให้กับชุมชนกับโครงการแยกแลกยิ้ม ที่ส่งต่อเนื่องมาจากปั๊มน้ำมันปตทกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย แห่งทั่วประเทศ และกลุ่มทีมแฟนคลับจิตอาสามาร่วมกันช่วยโลกช่วยเราไปด้วยกันนะคะ และสำหรับวันนี้รายการช่วยโลกช่วยเรายังคงพาคุณผู้ชมอยู่ร่วมทำกิจกรรมดีๆ ในโครงการแยกแลกยิ้มกับปตท ร่วมกับทีมแฟนคลับจิตอาสาทีมออมไม้ทำกิจกรรมรวมพลังความดี และร่วมเชิญชวนทุกคนร่วมกันคัดแยกขยะก่อนทิ้งลงถังต่างๆ ให้ถูกต้อง ส่งผลต่อเนื่องมาถึงกิจกรรมในครั้งนี้ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมสาธารณประโยชน์ กิจกรรมด้านกีฬา ด้านชุมชนเพื่อสังคมและสิ่งแวดล้อมที่ดีให้มีความสุขทั่วกัน โดยการสนับสนุนจากปตท.สร้างรอยยิ้มให้ชุมชนค่ะ
สำหรับโครงการแยกแลกยิ้มที่รณรงค์ให้ ให้พวกเราเนี่ยแยกขยะ อย่างอย่างเป็นสัดเป็นส่วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่เราก็มา ร่วมทำกิจกรรมให้กับชุมชนแล้วนะคะจริงๆเอาว่ามันเป็นกิจกรรมที่ดีอย่างหนึ่งเพราะว่าหนึ่งมัน ส่งเสริมตั้งแต่การ แยกขยะภายในบ้าน คือสร้างสร้างการเรียนรู้ให้กับคนในบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่บางทีขยะบางทีเราแยกแล้วเนี่ยเป็นกระป๋องบ้างเป็นแก้วบ้างเป็นขวดพลาสติกบ้างอะไรเงี้ย บางทีเราแยกแล้วเราสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้อีกต่อหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือการ ลด เกี่ยวกับมลภาวะทางสิ่งแวดล้อม ซึ่งมันก็เหมือนตรงกับ เจตนารมณ์ของปตทที่เอ่อที่ผ่านมาต่อเนื่องจนถึงตอนนี้เนี่ยเขาก็จะส่งเสริมในเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อมอยู่แล้ว ก็ยินดีค่ะที่วันนี้ได้เข้ามาร่วมกิจกรรมนี้ค่ะ
กับกิจกรรมดีๆเช่นนี้บวกกับสมาชิกแยกแลกยิ้มทีมออมไมค์ที่มาร่วมกันช่วยกันเพิ่มรอยยิ้มส่งมอบความสุขให้กับชุมชน กับโครงการที่แยกแล้วดี แยกเถอะค่ะ แยกแล้วยิ้ม ลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมสังคมประเทศของเราช่วยโลกช่วยเราไปด้วยกันค่ะ